พระราชพงศาวดารและกฎหมายตราสามดวง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สืบทอดพระราชประเพณี โดยทรงโปรดให้มีการรวบรวมและชำระพระราชพงศาวดาร เช่น พระราชพงศาวดารฉบับจุลศักราช 1145 พระราชพงศาวดารฉบับจุลศักราช 1157 พระราชพงศาวดารที่ทรงโปรดให้ชำระนี้ได้เป็นรากฐานในการสืบค้นเรียบเรียงประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้รวบรวมชำระพระราชกำหนดกฎหมายเก่า และตราพระราชกำหนดใหม่ เพื่อใช้เป็นหลักในการบริหารบ้านเมือง โดยในการตรวจสอบขั้นสุดท้ายของกฎหมายซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นประธานในการชำระกฎหมายนี้ด้วยพระองค์เอง ทรงโปรดให้อาลักษณ์เขียนไว้ในสมุดข่อย เป็นฉบับหลวงจำนวน3ชุด และทรงให้ประทับตราพระราชสีห์ พระคชสีห์ และบัวแก้วไว้บนปก จึงเป็นที่มาของคำเรียกกฎหมายตราสามดวง ได้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2347 ตราพระราชสีห์เป็นตราประจำตำแหน่งเจ้าพระยาจักรีที่สมุหนายกบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ ตราพระคชสีห์เป็นตราประจำตำแหน่งเจ้าพระยาเสนาบดีที่สมุหพระกลาโหมบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ ตราบัวแก้วเป็นตราประจำตำแหน่งเจ้าพระยาโกษาธิบดีบังคับบัญชาหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออก ทั้งนี้การกำกับการปกครองราชธานีทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระมหากษัตริย์ กฎหมายตราสามดวงนับเป็นประมวลกฎหมายที่มีโครงสร้างและองค์ประกอบที่สมบูรณ์ฉบับหนึ่งของโลก กฎหมายตราสามดวงได้เป็นกฎหมายหลักของประเทศที่ใช้บังคับมาตั้งแต่แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นระยะเวลานานถึง103 ปี